พอลูกเข้าโรงเรียนเราก็ว่างไง เราก็ไม่มีอะไรทำเราก็เราควรจะหารายได้เพิ่มไหมอะไรเงี้ยได้ช่วยกัน ก็เลยคิดว่า เราจะทำอะไรดี แต่มันมีความคิดว่าเอ้ยการขายน้ำเนี่ยมันมายังไงพี่ไม่แน่ใจ พี่เปิด YouTube บ้างอะไรบ้างเงี้ย ก็เลย ดูดูแล้วก็อยากลองขายดูเนาะอะไรเงี้ยน่าขายก็เลย ลองหาสูตรหาอะไรใน YouTube ก็เลียนแบบเขาแหละก็คือ แต่ถ้ามัน ไม่อร่อยเราก็เลย ลองปรับเปลี่ยนสูตรดูเราก็ถามลูกค้าว่าเฮ้ยอร่อยไหมรสชาติเป็นไงบอกนะอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าก็จะพี่มันหวานไปนะ มัน อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรับสูตรไปตามความชอบของลูกค้าคิดเอง คือหมายถึงว่าก็ ดูใน YouTube แหละว่าควรจะใส่อะไรบ้าง แล้วก็มาคิดเองว่าควรจะใส่อะไรเพิ่ม ใส่นมเพิ่มไหมใส่นมสดนมข้นเพิ่มอะไรเงี้ย ส่วนจะใส่แค่ไหนเนี่ยถามลูกค้าว่ารสชาติใส่ ตัวนี้ไปแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยถามลูกค้าอร่อยไหมรสชาติเป็นไง กลับมาบอกพี่นะ อย่าเพิ่งแบบหนีไปอะไรเงี้ยถ้ามันไม่อร่อยกลับมาบอกพี่อะไรเงี้ยเราก็ปรับสูตรไปตามความชอบของลูกค้า พี่ก็เลยได้สูตรนี้มา สูตรที่พี่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยค่ะ ก็ได้จาก
ไม่ได้ซื้อเลย
ลูกค้า ไม่ได้ซื้อค่ะค่ะ ก็เลย ก็ขายสูตรนี้มาตลอดอะไรเงี้ยค่ะสำหรับน้ำปั่นน่าจะประมาณ 6-7 ปีแล้วค่ะ กาแฟโอวัลตินโกโก้ ชาเขียว แคนตาลูป นมสด อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็น้ำผลไม้ น้ำผลไม้ที่เป็นน้ำขวดนะคะแก้วละ10 บาท 15 บาท 20 บาท ภูมิใจที่ตัวเองคิดสูตรของตัวเองขึ้นมาได้ แล้วก็มีลูกค้าที่ชอบ ของที่เราทำอะไรเงี้ย ชอบ แล้วก็ภูมิใจที่เราไม่ต้องไปซื้อใครมาอะไรเงี้ยค่ะ จากขายได้แค่วันละ100เองนะตัวเอง100เดียว10 แก้วอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ ได้วันละ 1,000 บาทนี่ก็แบบ คือภูมิใจอะค่ะ ที่ลูกค้าชอบของเราอะไรเงี้ย ก็เลยเราก็เลยต้องมีอย่างอื่นเพิ่ม มามีลูกชิ้นมาเพิ่มมี ขนมปังปิ้ง อะไรเงี้ยค่ะ แล้วมีเฟรนช์ฟรายมีไก่เขย่าอะไรเงี้ยมาเพิ่ม เพราะเราก็ต้องพอหน้าหนาวเราต้องขายของร้อนๆเนาะก็มีรายได้เพิ่มขึ้น เคยขายได้วันละ 1,500 1,600อะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้รายได้เพิ่มขึ้น เด็กๆก็ชอบทานเป็น หาของที่เด็กๆเขาแบบ ชอบอะไรเงี้ยค่ะ ป้าหนูอยากกิน อันเนี้ยป้าทำขายสิ หนูอยากกินเฟรนช์ฟรายป้าเอามาขายสิอะไรเงี้ย อยากกินไก่เขย่าอะไรเงี้ยค่ะ เด็กๆทั้งนั้นเลยค่ะเขามาบอกว่าหนูอยากกินนี่เราก็เอามาขายตามใจลูกค้า ลูกค้าจะได้มาที่ร้านเราร้านเดียวเลย จะได้ไม่ต้องไปไหนแหละ มีทั้งน้ำมีทั้งไก่มีลูกชิ้นกิน พอดีมีน้องมาแจกใบปลิว แจกโบชัวร์แล้วเราก็เก็บโบชัวร์ไว้เราก็คิดว่าเผื่อวันหนึ่งเราแบบเราอาจจะได้ใช้นะอะไรเงี้ยก็เก็บไว้พอวันหนึ่งมันมีช่วงที่ว่า เศรษฐกิจมันไม่ดีอะไรเงี้ยคือ ลูกค้าก็เริ่มเงียบอะไรเงี้ยก็ เราจะ หาเงินจากที่ไหนดีแล้วก็มีเห็นโบชัวร์ของศรีสวัสดิ์ที่เราเก็บไว้เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยไปติดต่อน้องที่สาขา มอเตอร์ไซค์ Honda Dream ตอนนั้นได้ยอดมาประมาณ 30,000 จากนั้นก็ได้มีเงินมาซื้ออะไรสำรองไว้ในร้านอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไปยืมที่บ้านนะในความรู้สึกอะเหมือนคุยยากอะ เหมือนเขาแบบเอ๊ะไม่ไว้ใจเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยในความคิดนะคะแต่ถ้าเกิดเราไปแบบ อ่ะกศรีสวัสดิ์เงี้ยเรามีสินทรัพย์ ไปเป็นตัวค้ำประกันความประทับใจคืออนุมัติเร็วค่ะเข้าไป คุยกับน้องไปปรึกษาน้องแค่ ไม่กี่นาทีไม่ยุ่งยากเลยค่ะมีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านแค่นั้นแนะนำดี ว่า ต้องจ่ายค่างวดอะไรเท่าไหร่อะไรยังไง บริษัทให้การบริการที่ดีให้การอนุมัติที่รวดเร็ว ว่าก็วันนั้นก็คือแบบ ไม่มี เงินที่จะซื้อของอะไรเงี้ยก็ ตัดสินใจไปที่นู่นก็ไม่ผิดหวังที่ เขาให้บริการเร็ว ค่ะ
Oh, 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 oh.